ในบางช่วงของชีวิต คนเราก็อาจพบเจอเรื่องที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเอง เจ็บปวด สับสน เหมือนทั้งโลกหายไปจากใต้เท้า และเมื่อไม่มีใครให้พูดด้วย เราก็เริ่มสงสัยว่า เสียงของเรายังมีใครได้ยินอยู่ไหม แต่บางทีแค่มีที่ที่หนึ่งให้ใจเราได้ระบาย ก็อาจมากพอที่จะพยุงใจให้ไม่แตกสลาย ก่อนจะไปฟัง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ในช่วงเย็น เมย์นั่งเหม่ออยู่ที่ป้ายรถเมล์สีหน้าเครียด เหนื่อยล้า เสียงในหัวมีความคิดสับสน เช่น ทำไมเขาถึงทำแบบนั้นกับเรา จะบอกใครก็ไม่ได้ ไม่มีใครเข้าใจเราเลย ขณะนั้นเมย์เดินผ่านวัดเล็กๆ ที่เงียบสงบ ไม่ได้ตั้งใจจะเข้า แต่ก็เหมือนถูกอะไรบางอย่างดึงดูดให้เดินเข้าไป เธอพบ พระอาจารย์จันทร์ขณะกำลังปัดกวาดใบไม้ จึงถามขึ้นว่า พระอาจารย์คะ หนูรู้สึกไม่ไหวกับชีวิตแล้วค่ะ แต่ก็ไม่รู้จะบอกใคร หนูควรทำยังไงดี
งั้นก็มาบอกพระพุทธรูปในโบสถ์สิโยม ท่านจะไม่ตอบโต้ ไม่ตัดสินใจ ไม่ขัดใจโยมเลยสักคำเดียว เพราะท่านเป็นผู้ฟังที่ดี
เมย์ลังเลแต่ก็เข้าไปในโบสถ์เงียบๆคนเดียว นั่งหน้าพระพุทธรูป เธอเริ่มพึมพำในใจ พูดเหมือนคนคุยกับพระขณะเมย์พูดกับพระพุทธรูปว่า หนูเชื่อใจเขา แต่สิ่งที่เขาทำกับหนูทำให้หนูทั้งเสียใจทั้งโกรธเขามาก เราคบกันมา 12 ปี อยู่กินกันมามีลูกด้วยกันหนึ่งคน แต่มาวันหนึ่งเขาเดินเข้ามาแล้วบอกหนูว่า เราเลิกกันเถอะ พี่มีคนใหม่แล้ว หนูถึงถามก็ว่า แล้วลูกละ พี่จะทำยังไง แล้วหนูล่ะ 12 ปีที่อยู่ด้วยกันมาหนังนั่นมันเป็นใคร ชายหนุ่มไม่ตอบ เพียงแต่เดินจากไปเฉยๆ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เมย์จึงติดตามเสาะหาว่าสาวคนนั้นเป็นใคร หลังจากสืบจึงพบว่าเป็นเพื่อนของเธอเอง ที่ระยะหลังทั้งคู่ดูสนิทสนมกันมาก ถึงแม้ก่อนหน้านี้เธอจะเห็น เธอก็ไม่ได้ระแคะระคายอะไร เนื่องจากอาจจะเป็นเพราะว่าทั้งคู่ทำงานอยู่ที่ทำงานเดียวกันก็เป็นได้ วันนี้เมย์จึงไม่ดักแฟนหนุ่มของเธอหลังเลิกงาน ทันทีที่เธอเจอ เธอจึงพูดขึ้นว่า พี่แอบมาคบกับหนังนี้ได้ยังไงอะ แฟนหนุ่มของเธอจึงพูดขึ้นว่า เราเลิกกันไปแล้วนะเพราะยังไงเราก็เข้ากันไม่ได้ เมย์จึงบอกว่าแล้ว12 ปีน่ะ พี่เพิ่งมาเข้ากันไม่ได้กับหนูตอนนี้นี่นะ ฝ่ายชายไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่เดินจากไป ขณะที่นางผู้หญิงคนใหม่ของเขา เพียงแต่ชำเลืองมองหน้าเมย์ทั้งยิ้มอย่างผู้ชนะในใจ แล้วเดินจากไปกับฝ่ายชายเพียงเท่านั้น หนูโกรธเขา รวมไปถึงนางเพื่อนตัวดีนั่นด้วย เมย์พูดเรื่อยๆ น้ำตาไหล จนมันไม่มีอะไรให้ไหลออกมาอีกแล้ว สักครู่ใหญ่ในที่สุด เธอก็สงบลง คงเป็นเพราะเหมือนได้ปลดปล่อยความอัดอั้นตันใจ ที่เธอสั่งสมมานาน และได้ระบายมันออกมา
ไม่นาน เธอออกมาจากโบสถ์ด้วยสีหน้าสงบขึ้น เธอเดินออกมาพบกับพระอาจารย์
รู้สึกยังไงบ้างละโยม
แปลกดีค่ะ ไม่ได้มีใครตอบ แต่เหมือนมันโล่งมาก เหมือนได้พูดกับใครที่ฟังจริง ๆ
บางครั้งคนเราแค่ได้พูดออกไป ใจก็เบาแล้ว พระพุทธรูปไม่ใช่แค่เครื่องประดับศรัทธา แต่คือผู้ฟังเงียบๆที่ไม่มีอคติ ไม่มีการตัดสิน และเมื่อใจได้พูด ใจก็ได้ยินตัวเองชัดขึ้น เพราะการแก้ปัญหามันขึ้นอยู่กับใจของเราเอง ถ้าจิตใจของเราเข้มแข็ง ปัญหาที่ว่าหนักหนา เราก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเพียงสายลมที่แผ่วเบา แต่ถ้าจิตใจของเราอ่อนแอ เพียงแค่กระแสลมเบาๆ เราก็จะรู้สึกว่ามันเหมือนพายุใหญ่ ต่อจากนี้อาตมาขอให้โยม ใช้สติในการแก้ปัญหาของตัวเองต่อไปอย่างรอบคอบ เจริญพรนะโยม
ปิดฉากด้วยภาพเมย์ยิ้มบางๆ ก่อนจะเดินออกจากวัดอย่างเบาใจ วัดอาจไม่ได้ให้คำตอบทุกคำถาม แต่บางครั้งก็แค่การมีที่เงียบๆ ให้เราได้ฟังตัวเอง ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ใจกลับมานิ่งอีกครั้ง